คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนจากศาลฎีกาเข้ามานะครับคือมีผู้สื่อข่าวจำนวนหนึ่งที่ได้รับอนุญาตจากศาลให้เข้าไปฟังคดีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณชินวัตรนะครับล่าสุดในเบื้องต้นศาลมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับให้คุณทักษิณกลับไปรับโทษในเรือนจำเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับนี่คือคำสั่งของศาลก็คือให้ไปบังคับโทษใหม่นะครับถ้าฟังตามนี้ส่วนรายละเอียดของการบังคับโทษหลังจากที่คุณทักษิณเข้าไปอยู่ในกรมราชทัณฑ์แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปดูประกาศหรือว่ารายละเอียดของกรมราชทัณฑ์เพิ่มเติมนะครับว่าจะมีเงื่อนไขในการบังคับโทษคุณทักษิณอย่างไรกันบ้างจะอยู่ในเรือนจำกี่วันกี่สัปดาห์หรือว่ากี่เดือนนะครับหรือจะเข้าเงื่อนไขการนำตัวออกมาควบคุมที่นอกเรือนจำก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับคือขั้นตอนของศาลฎีกาได้จบแล้วก็คือสั่งให้คุณทักษิณกลับไปอยู่ในเรือนจำเป็นระยะเวลาหนึ่งปีจากเดิมที่คุณทักษิณถูกตัดสินจำคุกในหลายคดีในแปดปีนะครับและหลังจากนั้นก็ได้อภัยลดโทษ ลงมาเหลือปีหนึ่งแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคุณทักษิณตามที่หลายคนทราบแล้วก็ไปอยู่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละครับจนมีผู้ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแล้วศาลก็ยกคำร้องนะตอนแรกยกคำร้องแต่ศาลบอกว่าศาลเนี่ยมีอำนาจในการที่จะเรียกไต่สวนเองจนนำมาสู่การออกคำสั่งในวันนี้เท่ากับว่าให้คุณทักษิณกลับไปบังคับโทษอีกรอบหนึ่งในเรือนจำส่วนที่ต้องตามในขยักที่สองก็คือระเบียบของกรมราชทัณฑ์ทั้งของใหม่ของเก่าของที่มีการแก้ไขว่าคุณทักษิณจะต้องอยู่ในเรือนจำหรืออยู่นอกเรือนจำเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ต้องติดตามอีกหนึ่งขยักครับ